สวัสดีครับเพื่อนๆ แอดมินได้มีโอกาสได้ไปทำบุญเข้าวัดกับเขาบ้างแล้วนะครับ มีเวลาว่างแล้วเนี่ยก็เลยเก็บภาพบรรยากาศดีๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ วัดนี้ชื่อวัดแสนสุขนะครับ แต่ว่าอยู่ในช่วงกำลังก่อสร้างนะครับ เพื่อนๆอาจจะยังเห็นว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นักนะครับ แต่ว่าภายในเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ เข้ามาในอุโบสถนะครับ ภาพผนังนะครับสวยมากนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมนะครับ มีประติมากรรมนะครับรอบๆ แล้วก็เป็นเสาในอุโบสถนี่ใหญ่มากเลยนะครับ นี่คือพระประธานที่อยู่ด้านหน้านะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นเพดานสูงนะครับ โปร่งโล่งสบายนะครับ ใครมีโอกาสผ่านมาที่ชลบุรีนะครับ แนะนำแวะมานะครับที่วัดนี้นะครับ ส่วนที่เพื่อนๆเห็นด้านหน้านี้นะครับ น่าจะเป็นลูกนิมิตนะครับ หลังจากที่สร้างอุโบสถเสร็จแล้วนะครับ เขาก็น่าจะฝังรอบๆโบสถ์นั่นเองนะครับ ลูกนิมิตสวยมากครับ เป็นลูกแก้วกลมๆใสมากเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ เดินทางมาที่ชลบุรีอย่าลืมแวะนะครับ วัดแสนสุขสุทธิวรารามนั่นเองนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงก่อสร้างนะครับ ในอนาคตถ้าเสร็จเนี่ยผมว่าสวยมากๆเลยนะครับ น้องหมาใจดีนะครับ ไม่ดุด้วยนะครับ พื้นที่กว้างมากนะครับเพื่อนๆ ว่างๆก็แวะมานะครับ วัดที่2ก็คือสำนักสงฆ์เขาพระครูนั่นเองนะครับ ที่นี่มีวิวที่สวยมากๆเลยครับเพื่อนๆ บรรยากาศร่มรื่นมากเลย ขนาดอยู่บนเขานะเนี่ย ช่วงนี้พอดีเทศกาลตรุษจีนนะครับ ก็มีการประดับให้เข้ากับเทศกาลนะครับ นี่เป็นบันไดทางขึ้นนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากทำบุญก็มาร่วมทำบุญที่นี่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยสวย แล้วก็มีวิวที่สวยงามมากเลย ก่อนขึ้นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมถอดรองเท้ากันด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ อยากจะแนะนำเลยนะครับ วิวสวยมากครับ 360 องศานะครับ รอบๆเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆแค่ศรีราชานี่เองนะครับ ใครผ่านมานะครับ อยากจะมาขอพรนะครับ กับมณีนาคราชนะครับ ก็มาขอด้วยนะครับ แอดมินก็ขอไว้นะครับ ว่าอยากจะมีผู้ติดตามสัก 1 ล้าน Subscribe นะครับ วิวรอบๆนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ผ่อนคลายมากๆเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่ง สถานที่นะครับที่อยากจะแนะนำนะครับ นอกจากที่เราจะได้บุญแล้วเนี่ย เราก็ยังได้บรรยากาศและก็สุขภาพที่ดี แล้วก็จะมีจุดให้เพื่อนๆได้มานั่งพักผ่อน ตรงนี้นะครับ บอกเลยว่าลมเย็นสบายอากาศดีมากเลยนะครับ อยากไปบ่อยๆ